คุณรู้ไหมว่าทำไมเนินเขาที่มองดูธรรมดา ถึงกลายเป็นที่ตั้งของมหาสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ที่มีความลับซ่อนลึกถึงใต้พื้นดิน เรามาไขปริศนานี้กันเถอะ สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ตั้งอยู่ในใต้เนินเขาที่มีรูปร่างคล้ายพีระมิด ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ รูปร่างดังกล่าว เป็นผลจากการวางแผนก่อสร้างอย่างละเอียด และมีการระดมแรงงานนับแสนคนในการสร้าง ใช้เวลาเกือบ สี่สิบ ปี จึงแล้วเสร็จเพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมกับการฝังพระศพคนสำคัญอย่างจิ๋นซีฮ่องเต้ ที่น่าสนใจคือในสุสานนี้ยังมีการติดตั้งกลไกซับซ้อนภายใน เพื่อปกป้องจากพวกหัวขโมย การใช้น้ำปรอดที่ไหลเหมือนแม่น้ำในใต้ดิน ช่วยสร้างภาพจำลองแม่น้ำและทะเลของจีนโบราณ ข้อมูลจากการสำรวจนี้ได้รับการยืนยันจากการตรวจวัดปรอทในดินที่สูงกว่าปกติมาก เทคนิคการสร้างที่ยอดเยี่ยมนี้ สะท้อนถึงภูมิปัญญาและความสามารถด้านวิศวกรรมของจีนโบราณ การจัดการสภาพอากาศในนั้น ยังเป็นเรื่องทางจิตวิทยาที่ทำให้ผู้คนรู้สึกทึ่งและเคารพในอำนาจของจิ๋นซีฮ่องเต้อย่างมาก นับแต่นั้นมานักโบราณคดีกว่า แปดพัน ราย ได้ค้นพบและศึกษารูปปั้นทหารดินเผาภายในสุสานที่ยังคงรักษาความละเอียดอ่อนแบบโบราณไว้อย่างครบถ้วน เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ